แม่มาเห่าแม่
มาเอาเยี่ยมสิสัตว์
โอเค
วันนี้เรามาเล่นบอลกันนะคะ อย่าลืมนะคะเนี่ยชุดดูซิ
เป๊ะปังกำลังดี
วันนี้น้องเฟิร์น28มาเล่นบอลค่ะ
โอเคอ่ะแม่เอา
นะคะ
ไปเร็วๆ ไปปังกำลังดีกว่า
นะคะ
แม่ยิงเข้าประตูนู้นหน่อยแม่นู้นน่ะ
อ้าว
โอเค มาเห่าแม่
ก็มาของมึงไงอีสัตว์
ลาด ยิงเข้าประตูและหนึ่งความสวย
นะคะ
โอเค
นี่ประตูฟุตบอล เพราะฉะนั้นคนเมืองทิพย์นักกีฬาเมืองทิพย์จะต้องเป๊ะจ้า
โอเคคุณเมืองทิพย์นักกีฬาเมืองทิพย์
จะต้องเป๊ะนะคะ
ต้อง
อย่าลืมนะคะต้องเป๊ะสืบไป
โอเคแม่ดอกบอลให้ดูหน่อย แม่มาเห่าอ่ะแม่ดูสิ มาเห่า
มาเห่าหน้ามึงไหมอะอีง้อ
โอเค
นะคะ
number one อ่ะ
โอเคนะคะ number one ค่ะ
ความสวยไม่ดอกบอลอีกเร็ว
โอ้ยกูหอบได้มาดอกบ้างอีสัตว์
เร็วๆดอกเลยแบบเป๊ะๆปังๆ
หายง้อ
เลิศความสวย
ใครมาตากข้าวอ่ะ
<coughs> มาเห่ายิ่งกว่าแม่
แหมพากูมาตรงนี้มาเห่าเยี่ยมเลยอีทิพย์
โอเคแม่
โอเคบ๊ายบายค่ะ
แม่ยิงบัตร